อยากรู้ป่ะละ วันวันพันเรื่อง
วันวันพัน
สวัสดีครับวันนี้เจออีกแล้วนะครับวันนี้ก็ มีอาการที่ลูกค้าแจ้งเข้ามาของรถคันนี้แล้วเดี๋ยวบอกก่อนรถคันนี้เป็นรถมาสด้าสอง Skyactiv เบนซินนะครับอายุการใช้งานเบื้องต้นคันนี้ที่ดูคร่าวๆก็ประมาณห้าปี อ่าระยะไมล์ก็อยู่ประมาณ หนึ่งแสนกิโลเมตรนะครับเขาแจ้งว่ามีอาการของรถก็คือเวลาขับเนี่ยจะมีเสียงหอนมาจากด้าน ด้านหลังด้านท้ายรถนะครับตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยเราก็ดูก่อนว่าดูสภาพยางก่อนสภาพล้อพวกนี้ก่อนนะครับดูแล้วว่าปกตินะครับเดี๋ยวช่างอ่ะเราจะ มีการทดลองขับลอง test ดูนะครับว่ามันเกิดจากอะไรนะครับเดี๋ยว เจออะไรแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ปุ๊บทำอะไรวันนี้
ลูกปืนล้อแตกครับ เป็นลูกปืนล้อครับพี่
โอเค อ่าครับอันนี้คือเราเจอแล้วอะไรต้นเหตุ นะครับต้นเหตุของอาการคันนี้ที่แจ้งมาว่าเวลาขับแล้ววิ่งมีเสียงหอนเสียงดังจากล้อหลังนะครับตรวจสอบแล้วคือเนี้ย เกิดจากลูกปืนล้อหลัง นะครับนี่คือลูกปืนล้อหลังนะครับ เป็นทั้งซ้ายด้านซ้ายและด้านขวาเลยนะครับเดี๋ยว ช่างทำการเปลี่ยนอะไรอยู่เดี๋ยวเราจะหยิบอันนี้คืออะไรตัวใหม่นะครับ part เบิร์ใหม่เลยอันนี้ เป็นอะไหล่แท้ของ Mazda นะครับ นี่คือลูกปืนล้อหลังใหม่นะครับ เดี๋ยวช่างกำลังเปลี่ยนอยู่นะครับ ครับก็จบไปแล้วสำหรับอีกหนึ่งเคสนะครับวันนี้ รถ ลูกค้าแจ้งว่ามีอาการของเวลาขับแล้วมีเสียงดังด้านท้ายรถนะครับมาจากด้านช่วงล่างนะครับสรุปแล้วคันนี้ มันเกิดจากตัวลูกปืนล้อลูกปืนล้อหลังนะครับลูกปืนล้อหลัง เนี่ยมันเกิดจากสภาพการใช้งานแล้วก็อายุการใช้งานของรถด้วยนะครับก็ ทำการเปลี่ยนอะไหล่ลูกปืนล้อหลังทั้งสองข้างซ้ายขวาแล้วแล้วก็ได้ไปทดลองขับมาเรียบร้อยแล้วอาการที่ลูกค้าแจ้งโอเคหายเรียบร้อยแล้วนะครับลูกปืนล้อหลังซ้ายขวานะครับก็ เสร็จสิ้นนะครับ เดี๋ยวสำหรับ ข้างหน้าเราจะมีปัญหาอะไรที่ลูกค้าแจ้งขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ขอติดตามด้วยนะครับผมแค่นี้ครับสวัสดีครับ
วันวันพันฝ่าเรื่อง